เลข3อยู่ตรงกลางโน้ตเลยฮะ เนี่ย เอาละครับเรากลับมาเจอเกม Blackberry Part 2 ครับ ความเดิมตอนที่แล้วนั้น เราเป็นนักสืบมาตามหาผัวเมียที่หายตัวไปในป่า ขาดการติดต่อกับเพื่อนบ้าน เราได้เข้ามาถึงบ้านพวกเขาแล้วครับ แล้วเราเปิดเทปดูเทปหนึ่งเป็นเรื่องราวของคนที่พยายามหนีออกจาก shelter ที่หลบซ่อน โดยถูกไล่ล่าจากผู้หญิงที่ผิวสีซีดหน้าตาเหมือนผีอะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเปล่าแต่ว่านั่นแหละครับ แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาหลังจากดูเทปนั้นจบ ปรากฏว่าเราฟื้นขึ้นมาตอนกลางคืนแล้วครับ เรามาตอนกลางวันแต่ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนแล้ว แล้วผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่นอกบ้านนะครับ เหมือนผู้ชายที่แบบว่า พูดอะไรก็ไม่รู้ครับ
The door was closed when I came here.
ตอนแรกประตูมันปิดอยู่นี่นา ตอนที่ฉันมา เสียงผู้ชายมาจากนอกบ้านเลยครับ ตรงนี้มีเทียนด้วย หรือว่าตอนแรกเขาอยู่ในห้องน้ำวะ มีโน้ตครับ โน้ตอะไรก็ไม่รู้ที่เราอ่านไม่ออก แต่เหมือนจะมีเลข3ชัดๆเลยนะครับ อยู่ในโน้ต เลข3อยู่ตรงกลางโน้ตเลยฮะ เนี่ย โอ้ยเชี่ยเกม อีผู้หญิงเมื่อกี้แหละที่ผมบอก มันเป็นภาพหลอนติดตาแล้วตอนเนี้ย นี่ฮะ Blackberry ล็อกประตูไว้ก่อนครับ บ้านล็อกได้เหรอวะ โอเค แล้วใครที่ร้องหงิงหงิงอยู่นอกบ้าน วะ หน้าต่างนี้ล็อกได้ไหม ชิบหายแล้ว ก็ต้องออกวะวะ
Oh my god.
นั่นมันเสียงอะไรอ่ะ เสียงมาจากข้างนอกนะครับเนี่ย ใครอ่ะ หันควับไปดูด้วย แล้ว ใครวะเดินวอกแวกล็อกแลกในบ้านกู ไม่ใช่บ้านเราบ้านเขาแต่คือแบบ เดี๋ยวนะมีเสียงบางอย่าง ผมว่าผมต้องออกไปดูนอกบ้านแล้วล่ะ เกมแม่ง อุ้ย หลังบ้านเหรอ เรายังไม่เคยไปหลังบ้านนะครับ ไปไม่ได้ครับ หรือว่าต้องไปหาเสียงนั่นวะ ถ้าเสียงเราก็ต้องเข้าป่าครับ เฮ้ ข้างบนนั้นน่ะ มีคนจุดเทียนในป่าครับ อ๋อไอห้องนั้นไงห้องเก็บของอ่ะ ห้องน้ำ อะไรอ่ะมีคนจมอยู่ในนั้นน่ะ ไอ้เหี้ยหัวฝังเลยนี่หว่า เปิดยังไงก็ไม่รู้แล้วบอกให้กูเช็คยังไงแต่มันให้เราเดินไปตามเทียนครับนั่นคือภารกิจแต่คือตอนนี้เราเจอ คนถูก แต่งตัวแบบใส่สูทผมว่าไม่ใช่คนไม่ใช่เจ้าของบ้านอาจจะเป็นคนที่มาก่อนหน้าเราหรือเปล่า แต่ตอนนี้เดินไปตามเทียนครับ ไปตามเสียงนั่น มันจะไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย มีคนอยู่ครับ
Ты это, не пугайся, я тут сижу
นี่ นาย ไม่ต้องกลัวนะฉันแค่นั่งคิดอยู่แถว
в раздумьях,
นี้
не знаю, что делать дальше.
ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีเมียฉันหายไป
Моя жена, она пропала, назвала меня алкашом и ушла.
เธอด่าว่าฉันเป็นพวกขี้เมาแล้วเธอก็ทิ้งฉันไป
По чесноку в этом лесу происходит полная дичь.
บ้าจริง ใครก็ไม่รู้มาเล่น
У нас тут скот стал пропадать один за другим.
เกมอะไรกันในป่านี่
Буквально за какие-то 2 недели мы лишились всех овец, коз и коров.
ก่อนหน้านี้เราก็เสียสัตว์เลี้ยงของเราไปหลายตัว มาก
А вчера ночью вообще произошла странная история, короче.
แล้วเมื่อคืนนี้ ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นน่ะ
В общем, дело было так.
เรื่องมันเป็นอย่างนี้
Посреди ночи я проснулся от того, что кто-то ломится в дверь.
ตอน กลางดึกฉันตื่นขึ้นมาเพราะว่ามีใครบางคนมาเคาะ
Я подумал, что это вернулась моя жена.
ประตู ฉันคิดว่าเมียฉันจะกลับมาหาฉัน โอเคนี่คือเรากลับมาที่บ้านนะครับและนี่เราเล่นในบทบาทของผู้ชายคนเมื่อกี้ที่เล่าเรื่องให้เราฟัง คือเป็นเรื่องของผัวเมียใช่ไหมเจ้าของบ้านนี่แหละเราเจอผัวแล้วแต่เมียหายตัวไปแล้วเขาเล่าว่าบ้านเขาเกิดเรื่องแปลกๆสัตว์หายตัวไปโดนขโมยบ้างอะไรบ้างแล้วอยู่ดีมีคนมาเคาะที่บ้านครับ
Накануне вечером я слегка выпил,
คืนนั้นฉันเมานิดหน่อย
поэтому нужно было быстро замести следы.
แต่ฉันก็รีบตั้งสติ
Я принял решение спрятать бутылки под столом.
ฉันตัดสินใจซ่อนขวดเบียร์ขวดเหล้าให้หมด เมียฉันจะได้ไม่โกรธตัดสินใจซ่อนขวดไว้ใต้โต๊ะครับ เราต้องทำตามก่อนนะ เผื่อว่าเมียเรากลับมาคือเมียเราไม่ชอบที่เราดื่มเหล้าครับ ซ่อนขวดใต้โต๊ะก่อน
Отлично, теперь можно и дверь открыть.
เอาละ ตอนนี้ฉันพร้อมที่จะเปิดประตูแล้ว ประตูไม่เห็นมีล็อกเลย แต่พอเปิดประตูแล้วมันไม่มีใคร
Без фонаря тут делать нечего, где-то я видел его в доме.
อยู่ข้างนอกอ่ะ ฉันว่าฉันต้องหาตะเกียงก่อน มันมองไม่เห็นอะไรเลย ตะเกียงอยู่ไหนในบ้านนะ ที่ไหนสักแห่งในบ้านนี้มีตะเกียง คงไม่มีใครเอาตะเกียงใส่เก๊ะอ่ะนี่ไงไฟฉาย ก็เลยเปิดบ้านออกไป
Надо осмотреть двор и проверить сарай.
ฉันต้องเช็คให้หมด ดูโรงนานั่นด้วย มีหุ่นอัศวินอยู่ด้วยวะ มีคนทิ้งกระดาษไว้ นี่เป็นแผนที่ที่เมียฉัน น่าจะไปที่นั่นนะนั่นไงนี่บ้านนี่โรงนา เดินออกไปตรงแยกก็เจอแล้วครับ แล้วเลี้ยวซ้าย มันต้องเป็นทางไปบังเกอร์นั่นแน่เลยว่ะ ใครบางคนมาทิ้งจดหมายไว้ครับ บอกว่าเมียเราไปทางนั้น แปลว่าบ้านหลังนี้แม่งตั้งอยู่ใกล้บังเกอร์ร้างนั่นแน่เลยว่ะ โคตรมืด เมื่อกี้กูวิ่งมาได้ไงวะ ตอนกูเล่นเป็น คนในวิดีโออ่ะ ถึงทางแยกให้เลี้ยวซ้าย เนี่ยครับ นี่เลย นี่เลย ที่มีสุสานเนี่ยแหละ นั่นอะไรอ่ะ
Кто там идет?
ใครวะนั่นน่ะ แล้วมีคนปักคบเพลิงไว้ครับ เดินตามคบเพลิงนั่นคือภารกิจ อะไรอ่ะ มีจุดกลางเต็นท์ด้วยเหรอ แล้วก็เจอส้วม
О, в толкане очередная записка вместо жены.
มีโน้ตอีกอันนึงของเมียเราหรือเปล่าเนี่ย The note clearly carries some kind of symbolic มีสัญลักษณ์บางอย่างครับ คือถ้าให้เราดูกระดาษใบนี้ ผมก็จะเห็นตัวอักษรแปลกๆ อยู่ที่ด้านซ้ายสุด เรียงตัวลงมา บ๊อบ H C H T หรือมีตัวเลขไหม มันกลับด้านป่าวะเนี่ย N H หรือว่า มันกลับด้านอยู่วะมันเหมือนต้องใช้กระจกส่องเลย NCTNHA ถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วกันเพื่อความชัวร์ อุ้ย
Подожди, ты кто?
นายเป็นใคร อะ
Где моя жена?
แล้วเมียฉันไปไหน
Дорогая, это ты кричишь?
ที่รักนั่นคุณหรือ เปล่า
Боже, я уже ничего не понимаю, я бегу.
ฉันไม่เข้าใจเลยฉันพยายามวิ่ง วิ่งตามเสียงนั่นไป ที่นี่เหรอ
Ты здесь, милая?
ที่รัก คุณอยู่ในนี้หรือเปล่า นี่มันไม่ใช่ที่รักอะ เฮีย
Я уже заждалась тебя, дорогой.
ฉันรอคุณอยู่นานแล้วที่รัก นั่นคือเรื่องราวที่ชายคนนั้นเล่าให้เราฟังครับ
Тогда я потерял сознание и больше ничего не помню.
ฉันเสียสติ ไปตอนนั้น
Но это была не моя жена.
หมด สติ แต่ฉันก็จำ อะไรไม่ได้เลยแต่นั่นไม่ใช่เมียฉันแน่
В нее будто вселился какой-то дьявол.
มันเหมือนมีผีอะไรบางอย่างปีศาจอะไรบางอย่างสิงเธออยู่
Я чувствую ее приближение. Она где-то рядом. Овца, беги из этого леса, если хочешь остаться живым.
ฉันรู้สึกได้ว่าเธอมา แล้วเธอกำลัง มา
I left my car keys in the house on the bed.
หนีไปจากที่นี่ซะ ฉันลืมกุญแจรถไว้ในบ้านนั่นน่ะ ไอ้เหี้ยแล้วกูต้องวิ่งหนีผีไปด้วยแล้วก็เอากุญแจบ้านด้วยเอ้ยกุญแจรถด้วย ย้อนกลับมาแล้วครับ กุญแจรถอยู่ในบ้านหลังนี้ ล็อกบ้านเร็วล็อกบ้านล็อกบ้านก่อนนะคุณ ล็อกแล้วครับ กุญแจรถ กูลืมกุญแจรถไว้ไหนวะ นั่นไง
Oh yeah.
รีบวิ่งไป รีบวิ่งไปจากที่นี่ โดนแน่กู รถอยู่ไหนวะ รถต้องตรงไปยาวๆครับจำได้ ตรงเข้าไปลอดใต้หินนี่ไป ขึ้นรถไปจากที่นี่ ไรผู้ชายคนนั้นมันไม่กลัวเมียตัวเองเหรอวะ โอ้ no ไอ้เหี้ย เร็วนะ ขึ้นรถ ปิดตู้ สตาร์ทรถ เมียมันไม่ใช่เมียเรา เอา อะไรวะเนี่ย มีใครคนนึงนั่งอยู่ในรถอยู่แล้วครับ
Fucking bitch.
นี่ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยไม่มีไฟฉายด้วย บ้านใครอ่ะ เปิดวิทยุครับ อะไรวะ มีโน้ตว่ะ อะไรอ่ะ ตารางเวลาอะไรบางอย่างไม่รู้ เลย5 ทุ่มทำไปแล้วเหลือตอนเที่ยงคืนแล้วก็6 โมงเช้า นี่ไงเขาบอกว่า5 ทุ่ม ทานข้าวครั้งที่3มันมึงกินข้าวบ่อยอย่างวะ6 โมงเย็นเนี่ยคือกินอาหารเที่ยง3 ทุ่มกินอาหารเย็น5 ทุ่มกินอาหารเย็นครั้งที่2ตอนเที่ยงคืนกินอาหารเย็นครั้งที่3และตอน6 โมงประกอบพิธีรับ พิธีกรรมลับนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนครับมันจะ ต้องกินข้าว
I must wait her.
ครั้งที่ 3เหมือนจะมีใครบางคนมาที่นี่เร็วๆนี้ อีก3 นาทีครับ เราต้องตัดสินใจให้ถูกต้อง มีคนจะมากินข้าวครั้งที่3ที่นี่หรือว่ากูเป็นอาหารวะ นี่ไงดินเนอร์ เปิดหม้อ ไก่เหรอ เค้กก็เปิดไม่ได้ ใครบางคนจะมากินไก่ แล้วกูต้องรอให้มันมากินไก่ไหมอะ เชี่ยละ3 นาที กูทำอะไรได้วะ3 นาทีนี้ เปิดวิทยุอะ ซ่อนใต้โต๊ะไหม ไม่ได้อ่ะ โอ้ my god เพิ่งเห็น มีหมูแขวนอยู่ แล้วกูทำอะไรกับไก่นี่ได้วะเนี่ย ซ่อนข้างหลังนี้เหรอ เออผมซ่อนอยู่ข้างหลังนี้แล้วกัน อีก2 นาทีครับ มันเป็นที่ซ่อนเดียวอะตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ แต่เราจะนั่งอยู่ตรงนี้ครับ รอเวลาอีก2 นาที ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เกมนี้แม่งอะไรวะ กูแค่มาสืบเรื่องผัวเมีย กูเจอผัวแล้ว ผัวบอกว่าเมียโดนสิง แล้วก็มีผู้ชายแปลกๆด้วยอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้อะครับ
Only 1 minute left.
อีกแค่นาทีเดียว เอาแล้ววะ อีกแค่นาทีเดียวครับ นี่มันกระจัวขึ้นบ้านวะเนี่ย 1 นาทีสุดท้ายครับ มีคนกำลังเดินมา มาแล้วครับ น่าจะเข้ามาแล้วด้วย
Это снова я, поросеночек ты мой.
ฉันเองเจ้าหมู
Пришла пожелать тебе сладких снов.
หวังว่านายจะ หลับฝันดีนะ
Свинота, думаешь, я при свете свечей слепая?
อย่าคิดว่าฉันหาแกไม่เจอเหรอ อ้าว อีนี่มันมองเห็นในความมืดว่ะ ชิบหายแล้ว ไม่ผ่านครับ มันเป็นแม่มดเหรอ สรุป
Only 1 minute left.
เกม save แล้ว เอ๊ะ แล้วกูต้องทำอะไรอ่ะ You need to consider future action ต้องคิดว่าจะทำอะไร ดับไฟเหรอ ดับไฟแล้วไงวะ ต้องจูกเหรอ นั่นไงมันมาแล้ว
Это снова я, поросеночек ты мой. Пришла пожелать тебе сладких снов. Ни хера не видно, думаю, что спит, не буду мешать.
มันมองไม่เห็นแล้ว ครับ ฉันจะคิดว่าแกนอนหลับอยู่แล้วกันนะ มันคิดว่าเรานอนครับ
Ты третий в очереди, жди до завтрашнего дня. Утром он закончит с остальными и возьмется за тебя, поросенок.
ออกมาหลบนอกบ้านก่อน
I need to follow her and understand where she keeps the rest of the captives.
เราต้องตามเธอไปครับ
Спалился?
ไอ้เฮ้ยแล้วกูมาอยู่หน้ามัน กูต้องตามมันไม่ใช่เหรอวะ อ่ะกูยอมให้มึงแดกก็ได้ สัตว์เอ้ย คุณว่าเราจะโดนเห็นไหม
Это снова я, поросеночек ты мой.
มาแล้ว
Пришла пожелать тебе сладких снов. Ни хера не видно, думаю, что спит, не буду мешать.
เผลอๆเธอจะ จับคนอื่นมาด้วยนะ
Ты третий в очереди, жди до завтрашнего дня.
ครับ แกคือคนที่3
Утром он закончит, остальными возьмется за тебя, поросенок.
ที่ต่อแถวอยู่ฉันรอจนพรุ่งนี้ไม่ไหวแล้ว อีกไม่นานเขาจะมาจัดการแกเจ้าหมูอ้วน
I need to follow her and understand where she keeps the rest of the captives.
รักษาระยะครับ เดินช้าๆกดอัลเทอร์เนทเดินฮะ มันจะไปไหนวะเนี่ยอ๋อมันไปด้านหลัง บ้าน
Эдвард не любит таких худых, как он. Я должна его откормить перед обрядом.
เอ็ดเวิร์ดไม่ชอบกินคนผอมๆแบบเขาฉันต้องขุนมันให้อ้วนก่อน หมายถึงเราอ่ะจะโดนขุนให้อ้วนก่อนเพราะเราผอมกันไป
Какая-то погода переменчивая. Обычно это к новой крови.
ดูเหมือนอากาศจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะเนี่ย เป็นแม่มดที่อารมณ์ดีเดินชมนกชมไม้ แล้วก็เดินช้าๆครับ แล้วก็อย่าเดินโดนต้นไม้ด้วยเดี๋ยวมันได้ยิน นี่เราระมัดระวัง
Надо скорее вернуться в особняк. Эдвард без меня скучает.
ต้องรีบกลับคฤหาสน์แล้วเอ็ดเวิร์ดน่าจะคิดถึงฉัน ดูตามไม่ทันละไกลเกิน คฤหาสน์เหรอวะ ต้องอยู่คฤหาสน์กันเลยเหรอเนี่ย คฤหาสน์ Blackberry อย่างเงี้ยเหรอ ค่อยๆตามไปครับ
Вот выспится и сожрем его.
ที่นี่แหละเราจะนอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมากินอาหาร อย่างมีความสุข เราจะกินมัน นี่มึงเป็นพวกแดกเนื้อมนุษย์เหรอวะ เห็นแสงไฟข้างหน้าล่ะ บังเกอร์ อาศัยในบังเกอร์หรือเปล่าครับ หรือบังเกอร์นั้นเป็นที่ขังเฉยๆจับคนไปขังในบังเกอร์เหมือนแบบ เลี้ยงไว้อะ เพื่อกิน หรือเพื่อทำพิธีอะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้อะนะ
Эдвард будет счастлив.
เอ็ดเวิร์ดต้องมีความสุขแน่ๆนั่นไงมีบ้านอีกหลังนึง
Надо еще моего бывшего мужа, алкаша, ему скормить.
<laughs> ฉันก็ต้องไปป้อนอาหารให้กับผัวเก่าของฉันที่ขี้เมาด้วยสรุปว่านี่โดน
<laughs>
นี่เป็นสามีภรรยากันจริงๆนะกับคนที่อยู่ที่บ้านหลังนั้นแต่ เอ็ดเวิร์ดคือใครครับ คือมันต้องไปให้อาหารผัวเก่าด้วย ใช้คำว่า X นะครับ X คือผัวเก่า แล้วก็มาอยู่กับผัวใหม่ที่โรคจิตแล้วก็ทำพิธีกรรมอะไรกันเนี่ยเหรอ อยู่ห่างๆก่อน คนหาอะไรเปิดบ้านไม่ปิดบ้านด้วย หยุดทำไม
It is necessary to somehow sneak into the house, but it is dangerous to enter through the main doors.
คือมันจำเป็นต้องแอบเข้าไปในนั้น แต่ว่าถ้าเข้าประตูหน้าคงอันตรายเกินไป อ่าฮะ ลองอ้อมดูครับ บ้านหลังนี้ใหญ่โคตร ดอยก่อน โห บ้านแม่งแบบว่า มีชั้นล่างด้วย มีบานไหนเปิดอยู่บ้าง โห ใหญ่โคตรอ่ะคุณ กูตายแน่ถ้ากูต้องเข้าไปวิ่งในนี้ แต่ก็ต้องทำ มีชั้นล่างชั้นบน ใหญ่โตเหลือเกินแม่จ๋า นี่ไงประตูหลัง
Похоже на задний вход. Стоит попробовать.
เหมือนจะมีประตูหลังนะ ชั้นสองมีสิ
Черт возьми, похоже, кто-то проснулся.
เหมือนมีใครบางคนตื่นแล้ว ทางนี้เข้าไม่ได้ครับ เสียงอะไรงุงหยะอุงหยะอยู่ข้างบน ทางลงใต้ดิน เราแอบเข้ามาในบ้านของยายโรคจิตได้แล้วนะครับ เอาวะ งานนี้เดือดแน่ คราวหน้านะครับ จะเกิดอะไรขึ้นที่บ้านหลังนี้ เราจะเจอความลับอะไรที่ซ่อนอยู่แล้วเราจะหนีออกไปได้หรือเปล่า รอติดตามให้ดีนะครับ วันนี้ขออนุญาตเบรกไว้เท่านี้ก่อน พบกันใหม่คราวหน้ากับ Blackberry Part 3 ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ตัดจบมาหนังช่อง7ไง